โอ๊ย คุณบาสกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอคะ แล้วภรรยาคุณล่ะ
อ๋อ พอดีจีนเขาไปปาร์ตี้กับเพื่อนอะกลับดึกหน่อย
แล้วทำไมคุณบาสรีบกลับมาล่ะคะ
ก็รีบมาหา รีบมาหา
คุณบาสอะอย่าแกล้งออยสิคะ
รีบไปเอาน้ำให้ผมเลยสิ
ได้ค่ะ โอ๊ย ออยชอบคุณบาสนะคะ
ไม่ต้องบอกฉันก็รู้
โอ๊ย ฟาดมาอีกเลยค่ะคุณบาส
เออ
เอ้าหมดเวลางานแล้วนี่เธอมาทำอะไรตรงนี้อะออย
เออพอดีว่าออยเห็นพื้นมันสกปรกอะค่ะ ออยก็เลยเข้ามาถูให้
เออแล้วคุณไม่ไปปาร์ตี้หรอ
เพื่อนเกิดอุบัติเหตุอะก็เลยยกเลิกกระทันหัน
งั้น เรามาเล่นพูแตกกันดีกว่า
ฉันจะทำให้คุณบาสเป็นของฉันให้ได้ คอยดู โอ๊ย คุณบาสทำอะไรอะคะ
เธอก็รู้ไม่ใช่เหรอ
แล้วทำไมคุณบาสไม่ไปทำกับคุณจีนล่ะคะ
ก็เมียฉันมันไม่เล้าใจนี่ ฉันก็เลยมาช่วยตัวเอง เธอมาทำให้หน่อยดิ เร็วสิ เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ฉันจะให้โบนัสจุกๆเลย
ออยก็ไม่ได้ปฏิเสธซะหน่อย เอากันตรงนี้เลยเหรอ ฉันไม่ยอมหรอกนะ
เออแล้วทำไมเดินมาไม่ให้สู้ไม่เสียงอะไม่เห็นเหรอฉันทำอะไรกันอยู่อะ
ฉันขอโทษค่ะ ฉันไม่ทราบจริงๆ
แล้วนี่เธอเข้ามาทำอะไรอะ
พอดีว่าฉันจะเอาน้ำหวานมาให้คุณจีนนะคะ เห็นคุณจีนอยู่บ้าน
ขอบใจนะ
เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย
คิดจะแย่งบาสไปจากกูเหรอ รู้จักอีออยน้อยไปซะแล้ว
นี่ออย เธอทำอะไรเนี่ยแรงไปปะ
แต่ออยรักคุณนะ ออยอยากให้คุณเป็นของออยคนเดียวอ่ะ
ผมรู้ว่าคุณรักผมแต่ทำแบบนี้มันผิดนะ
คุณบาสอย่าใจเสาะได้ปะ งั้นฉันขอถามหน่อยละกัน ระหว่างฉันกับคุณจีน ใครแซ่บกว่ากัน
ก็ ออยไง
คิดถูกแล้วล่ะค่ะคุณบาสหลังจากนี้ออยจะทำให้คุณบาสเนี่ย ลืมคุณจีนไปเลย อย่ากลัวไปเลยค่ะ ส่วนคุณจีนอะเดี๋ยวฉันจัดการเอง คุณบาสก็ไปรออยู่ในห้องก่อนนะคะเดี๋ยวฉันตามไป สมน้ำหน้า